ข้าวอีก
ห้องนอน สวัสดีพี่น้อง กินข้าวแลงจ้า เมนูผัก พลังผัก มาแม่เอื้อกินข้าว บ่าวเอื้อมาเล่นน้ำพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมาส่องเบิ่งว่ายังมีชีวิตอยู่บ่
<laughs> มึงเนี่ยมันตัดหัวนะ
งั้นก็ดูจังหน่อย
ชุบชุบชุบโอเค
โอเค ลวกผัก
ถอยหลังอีกนิดนึงโอเค
แจ่ว ปลาแดกพี่น้องเลย อยากกินแบบนี้
ยังกินกินปลาแดกกับลวกผักพี่น้อง มาเยี่ยมยามเพิ่น ยังอยู่ใช่ไหม
เมนูตอนรับกับบ่าวเอื้อ <laughs> แต่ว่าคืออยากกินแบบนี้ก็เลยเอื้อยเพิ่นลวกผักให้ แต่ละมื้อก็จะกินหยังกินหมู กินไก่กับเบื่อ กินผักหรือจ้ำแจ่วปลาแดก
กินเป็นหมู่เพิ่นก่อนพี่น้อง
บ่กินเธอก็ต้องกินนะ
<laughs>
เธอยังบังคับให้ฉันกิน
บังคับให้เพิ่นกิน
เห็นเจซีบ่อยากกินข้าวเพิ่นบังคับให้กิน
อืมกินเป็นหมู่เพิ่นก่อนเพิ่นแต่จริง สิได้กินแซ่บเนาะเพิ่นกินผู้เดียวผัด กินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บไปแล้วแล้วนะ
สะอ่อนเขาได้เขากิน อามาลาคนนึงมันกิน อามาลากับยิงเจียไม่ต้องกินแข่งกัน กินจนท้องเป็นร่องอ่ะ
อืม เจ้าก็ต้องกินแบบนั้นนะ
ไม่ได้กินลายมันแหน่นมันแบบ กินลงไม่ได้มันแหน่นท้อง
กระเพาะน้อย
แม่ เบิ้ง เบิ้งหวยก่อนนะคะ
หวยยักษ์ หวยลาวบ่
ละเอียด
หวยเวียดอีกแล้ว หวยก็ออกดูดูพี่น้องเลย
แปดศูนย์
ออกไหม
แปดศูนย์ข้างล่าง
ออกอยู่แทบทุกมื้อ แล้วยังมีเวลาเจ้า
ขนาดละ คันว่าพักผ่อนกับมันบ่ได้พักนี่
<laughs>
คือคำว่าว่า มันก็มันฉันนอนไหวไหว
นอนจากโมง
ปกติน่ะเนาะ
อืม
สี่ทุ่ม ยังยังยังไหว มื้อคืน สองทุ่ม นอนตื่นเก้าโมงกว่ามื้อเช้านี่คือเบิ่ง แล้วมื้อนี้นอนเว้นอีก
อืม
มื้อนี้นะ
นอนโลดนอนโลดนอนโลด
เป็นประวัติศาสตร์
นอนโลด ข้าวน้ำเกลือ
ตื่นตื่นมายังเพลียอยู่
ข้าวน้ำเกลือจากปุ๊ก
ปุ๊บนึง
ปุ๊กหนึ่ง พอบอก
ไปกับพอ แล้วใช้เรื่องยาวิตามินให้
อืม
ยาดีกระเพาะให้
อืม บำรุงเลือดจะกินด้วยซ้
เออก็มันขึ้นฉันกินยา อาหารเสริมมาเด้
ำอาหารเสริมนะ
สองเม็ดนอนบัดนี้
อืม บ่แหละอันบำบำรุงบำแบบอาหารแบบไอ้ เนี่ยก็ที่เขากินแบบอันบำบำบำรุงเลือดนะ
เฮโมวิตคือหยัง
เออเออเออประมาณนั้น กินอยู่
มันกิน ซื้อมากินมันกระปุกเลยกับยา
น่ะ ก็กินแต่ว่าเฮ้ย
ไม่ได้กินตอนเนื่อง มันสิแซ่บๆเฮ้ย ข้าวเจ้าปลาแดก
มันเฮ็ด บ่มันเฮ็ดให้ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ได้อันตัวนั้นน่ะ ซื้อมากินโลด
หลายอันหลายแนว
เอ้า
อืมเริ่มแซ่บเลย เริ่ม แจ่วปลาแดกแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยเพิ่นปิ้งปิ้งแล้วกัน แซ่บแต่บ่เอื้อบ่แซ่บนั่นดอกกินแนวบ่มีเลือด
<laughs> แซ่บ บ่ค่อยได้กินนะเออข้อยบ่ค่อยได้กินแบบนี้
อืม มันสิกินอิหยังแต่ละมื้อก็วกไปวนมาก็
ไก่
ไก่ปลา
หมู
หมู กบเขียดบัดเฮา
อืม
กินไปกินมามันก็คาวบัดนี้ คือเอา
เบื่อ
ไม่เมื่อยแห้ง แต่ฉันสิกินข้าวกับมะขามบ่
พี่น้อง กินข้าวกับมะขามสุก
เอาสบาย
กินกับมะม่วงสุก กินกับขนม เพราะก็เห็นแต่ผู้เฒ่านะมักกินแบบนั้น
กินนะมักสับปะรดกับกินกับข้าว
<laughs> น่ะ ก็เห็นแต่ผู้เฒ่าเขาเห็นแต่แม่อำมาลา
หมังโม
น่ะแม่อำมาลาก็คักเลย
มันก็เละเลย
<laughs> ต้องกินแนวแบบ มีวิตามินมั่ง
เออเฮาก็บ่ได้ว่ากินคู่ค้า
อืม
กุ้งหอยปูปลาเฮาก็กินเฮาก็เบื่อ คันมักทุเรียนแฮงมากค่ะกินกับข้าว
อะไรก็
ทุเรียน
มักทุเรียน กินกับข้าว
อืม แฮงคัก
อยากลองปลูกเบิ่งอยู่เนาะ
บ่ได้บ้านเฮา อืมข้าวฉันก็ไม่จางฮะ
อ้าวมันก็สิบ่ได้ มันเป็นอะไรก็สิบ่ได้
บ่ฮู้
ได้ต้องดูแลดีๆใส่ปุ๋ยใส่อะไรดี
มีแต่ตาย
ๆบ่ตาย มันต้องมีสูตร
เออ
อืมบ่แม่นว่าสิปลูกสุ่มสี่สุ่มห้า
ปลูกแบบกระซุ่ม ปลูกแบบซุ่มข้างไก่หรือซุ่มสี่ซุ่มห้า
<laughs>
เรื่องของเรื่องลืมกินข้าวเที่ยงค่ะ
อืม
มาฉันกินขนมแล้วฉันก็นอนเออจำได้แล้ว
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเก็บผักกวางตุ้งมาให้ มาผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บนะ กินบ่
อืม
ถึกเลขบ่ <laughs>
ฝันเห็นงัวกับควายเนี่ยไปซื้อเอาแต่ควาย
อืม
หอกกวาง
อืม
แต่ลองตายเคย
อืม
มันชัวร์ครับ
เอากินไปกินมาผัดแซ่บ
แซ่บน้ำแจ่ว <laughs> แจ่วปลาแดกนี่คือสุดยอดสั่นอำมาลาเซียนห่อเอาบ่อยู่บ้านพลา
ห่อกลับบ้าน
อืมปลาแดกปลาแดกปลาคองมัน
อืม
นางก็ห่อเอาค่ะ
ตกลงอันกินข้าวเป็นหมู่หรือสิกินอันกั่วเนาะบัดนี้เนาะ
กินแล้วนะ
<laughs> กินไปกินมาผัดแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิเอาอันนั้นมาให้ ผัดใส่น้ำมันหอย
ผัด อืม
อืม มื้อนี้น่ะลืม
อืมค่ะสุดๆเลยมันสู้อ่ะ
บ่ถือซ้ำ
ไม่รู้แล้วคือจะควาย พันแบบ โอ้ยควายพันพันเจ้าเนี่ยพันน้อยเนาะควายควายชุดเจ้า
อืม
คือเอาแต่ควาย
อืม
แถมมีงัวนะ ใครพันเห็นพันเห็นงัวเห็นควายแล้วก็ซื้อเล็กกวางเล็กควายไปน้องเลย
ถ้าคืออาจจะเล็กกล้วยบ่
ซื้อเอาแต่เล็กควาย อืม
กินเข้าไป คุยหลายๆ
แก้ว
โอ้ย
ไปหากินนี่ปิ้งปลาตรง
อืม
ก็ต้องตัวใหญ่อะนะ
อืม
มันก็ตำมะฮุงคือแซ่บหรอก แน่น นั่นเทื่อนำยังอยากอยู่ค่ะแต่ว่ากินแล้วมันแน่นเลย
กินแล้วมันแน่นท้องกระเพาะเจ้าน้อย กระเพาะเจ้ามันรับสารอาหารบ่ได้หลาย
แน่นคันกินแน่นแล้วแล้วก็มาจะฝืนแต่ตันแล้ว
กระเพาะเจ้ามันตีบ กระเพาะตีบ
มาใส่ตันบ่
เออเอาไปมาใส่ตันไว้กิน
เพราะว่า ตอนกินข้าวแซ่บ กินหนึ่งคือไม่ได้กินลงท้องเลย
อืม
กินแล้วก็บ่อิ่ม
อืม
ยิ้มเจี๊ยบนะก็จะเป็นแล้วนะ
แม่
นางจะวันนั้นกินหลายๆนะ
ในตะกี้เจ้าเคยเห็นอะไรสักเนี่ยกินแซ่บ
กินยา
อีหยัง
คันยากินยาแล้วก็เช้าอยาก
เนี่ยซื้อมากิน
<laughs> มันก็มือให้นั่งเทื่อบัดนั่นนี่แล้วเขาไปมาแบบ บ่ได้พกไป ก็ลืมเขาให้กินก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
มันก็ดีอยู่นะ เพราะมันเป็นอาหารเสริมเด้อ
อืม ในอันกูมือนี่กินอยู่สัก กิน
เริ่มกิน
เริ่มกิน <laughs> ต้องใส่คำว่าเริ่มกินเลยพี่น้อง
เริ่มแกะกล่องใหม่
<laughs>
อ้าวช่วงนี้แบบช่วงเมื่อกี้แบบไปเรื่อยๆเดี๋ยว
อืม
มันไม่ลืม
เริ่มกิน
มันไม่ได้พกไปแบบ ไม่เป็นงานดอกเหรอค่ะ มันคือกับงานติดๆแล้วนะช่วง
มีแต่งาน
งานแก ถ้าจะบอกแบบว่างานบ่ได้พี่น้องใกล้ชิดติดแทบปานใดนะ
อืม
เราก็แค่ไป
ขัดไปไปในฐานะแขก
ซอยอะไรก็มา
อืม
ซอยอะไรก็มา
การงานญาติพี่น้องนะพี่น้อง ต้องเบิดมื้อเบิดคืน เพราะว่าเราต้องไปซอยเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ด
จะว่าเพื่อนพี่น้อง ทำมือลงกับเอื้อยแล้ว ปันกันไป
ปันกันไป
เพิ่นเฮ็ดสังฆทานเนี่ยเพิ่นเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญ
อืมสังฆทานเพื่อน
อืม
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายหรอก
มันครบว่าเอาง่ายๆก็คืออันเขาเจ้าอันครบรอบ
บุญ
แม่นบ่
บ้านนั้นสิมีบุญบ้านอยู่เล่น บุญกองเขา
เพิ่นมาได้ เพิ่นมาได้
วันที่สิบ
งานบ่
งานก็สิได้งานแต่ในเฮือนในศาลนี่ล่ะ ภายในวัดคือสิบ่เฮือนไผเฮือนมันน่ะ ปกติแล้วมัน มันแล้วแล้ว
อืม
แล้วก็ย้อนโควิดนี่แหละยืดมา
อืม
มาแห่นะคนเขา
อืม
เพื่อให้ทุกปีปีนี้มันยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
ก็ต้องเฮ็ดเนาะ
เล่าเด้อค่ะ บุญบ้านค่ะประมาณวันที่สิบเก้ามั้ง
บุญ บุญบ้านเพิ่น อ่ะสิบสิบเก้าบ่สิบสิบสองนั่นกับอันของเจพละ
บุญแห่ควันเขาพี่น้องเอ้ย เคยเฮ็ดซุปีแต่ว่าปีนี้มันก็ย้อนโควิดแล้วก็บ่ได้เฮ็ด แล้วก็ยืดมาฮอดเป็นเดือน มกรา ปกติเดือนสิบสองบอกคือว่าเฮ็ดแต่เก่า
แม่น
แต่เก่าแล้วข่าวแล้วแม่นเฮ็ดแล้วนะ อันนี้จนยืดมาฮอด
เพิ่นกินเพิ่นกินข้าวแซ่บพี่น้อง
แสดงว่าอาหารถือปากนะคะลวกผักแจ่วปลาแดกนี่ อืม
<laughs> เพิ่นกิน
ทำกินแล้วแบบ
เพิ่นเพิ่นกินข้าวแซ่บ
เนื้อเป็นน้ำแบบ ข้าวนะคะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ก็แน่นแล้วค่ะ
แน่นแล้ว
นี่แหละอาหารตอนรับบ่าวเอื้อกับพี่น้องเอ้ยปลาแดก <laughs> ลวกผัก
ที่ตอนลงตอนหลับเองนะพี่น้องเนาะ
มันจะสิได้มาหาแต่เมื่อเดียวนี่แหละขนาดโอ้ไปหาเจศรีได้กินแต่ลวกผักมื้อหน้าสิถือผักมานำ
คือน่าจะซื้อผักมานำพี่น้องแล้วสิเอาผักมาให้นาง สิได้แบบว่า กินอหยังใหม่ๆบ้างเออหมอหุงข้าวลองหรือยัง
ยังสิฉันก็เก็บไว้ที่ของใหม่ก็
เออ <laughs> ต้องลอง
อืมว่า
ต้องเอามาลองซะก่อนเผื่อว่ามันมีปัญหา
นั่นนะ กินเพิ่มอะค่ะ
ค่อยเอาไปเก็บพอแล้ว
เวลากินมีเก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี่กับพี่น้องเอ้ย กินข้าวแรงค่ะนี่คือข้าวแรงนะคะ
ข้าวแรงของนาง
ลวกผัก
อย่าลืมนะ
เจียวปลาแดกปิ้ง
ลองหม้อหุงข้าวแล้วสิเก็บผักมาให้ผัดน้ำมันหอย
เสียบไป จ้ะไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าจากนั้นก็จะเริ่มเข้ามาเป็นกำลังใจเจซีและความทีมงานมันนี้บ่าวเอื้อมาเล่นน้ำพี่น้องเลยของต้อนรับก็คือว่าเนี่ยแหละค่ะลวกผักแจ่วปลาแดกแซ่บค่ะแซ่บแต่ว่ากินหลายไปได้ค่ะ
แซ่บพี่น้อง
แน่นท้องแล้วไปแล้วจ้ะพี่น้อง
สบายดี
ที่พูดกับง่ายงองๆอยู่คนทางโอ้ย
<laughs>
เมื่อยน้ำเด็ก นั่นนี่แหละเฮ้ยอยู่เฮือนไก่อัน
อยู่ไก่ทาง
เธอเบิ้งเธอเบิ้ง
หมอบหรือหมา
บอ ค่ะ
<laughs> โอ้โห
ฉันจะตายเป็นม้าแม่เด้ ผู้ชายลุ่มเป็นสิบทุกอ่าง